หุ้น DELTA จากเดิมที่เคยมีมูลค่าตลาดขำๆเพียงแค่ประมาณ หกหมื่น ล้านบาทเนี่ยปัจจุบันนะครับ DELTA กลายเป็นหุ้นที่มีมูลค่าสูงที่สุดในตลาดหุ้นไทย ไม่ว่าจะถูกถล่มขายมากี่ครั้ง แต่จนแล้วจนรอด DELTA ก็จะผงาดขึ้นมา แล้วก็ทำนิวไฮวิ่งขึ้นไปได้ และยิ่งน่าตกใจว่าตลอดเวลาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จนมาถึงปัจจุบันเนี่ยตลาดหุ้นไทยเนี่ยเรียกได้ว่าอยู่ภายใต้การประคับประคองของ DELTA มาโดยตลอด อะไรทำไม DELTA ถึงได้มีอิทธิพลใหญ่ขนาดนี้ เส้นทางของ DELTA อะไรที่ทำให้มาเป็นแบบนี้ แล้วมันจะไปถึงที่ตรงไหน ความเสี่ยงในอนาคตจะมีโอกาสปรับลดลงหรือไม่ หุ้น DELTA ทำไมถึงฆ่าไม่ตายสวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งกับรายการ Stock Hacker นะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องของหุ้น DELTA หรือชื่อเล่นของเขาว่าเจสันวอฮีทำไมถึงฆ่าไม่ตายนะครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปถึง DELTA เราขอมาพูดคุยกันถึงเรื่องของตลาดหุ้นไทยก่อนนะครับ หลังจากที่มีการเลือกตั้งกันไปแล้ว แต่ก็ยังไม่สามารถมีรัฐบาลได้ ตลาดหุ้นไทยตั้งแต่ต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จนถึงตอนนี้ติดลบไปแล้วราวๆประมาณ แปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเป็นการติดลบที่บันเทิงเริงใจยิ่งนัก ดัชนีแกว่งกันไปแกว่งกันมาอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ ไม่ยอมไปไหน จะว่ามันแย่มันยังแย่ไม่สุดนะครับ เพราะว่าที่ติดลบ แปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยยังเรียกว่ายังดีอยู่ เพราะว่าได้หุ้นของ DELTA เนี่ยเป็นตัวช่วยไว้ ถ้าไม่มีหุ้น DELTA อยู่ในตลาดหุ้นไทยอะไรมันจะเกิดขึ้นนะครับ จริงๆแล้วตลาดหุ้นไทยณปัจจุบันควรต้องติดลบเกือบถึง สิบจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันด้วยซ้ำไป แปลว่า DELTA เนี่ยช่วยชีวิตตลาดหุ้นไทยไว้อยู่ราวๆประมาณเกือบ สองเปอร์เซ็นต์ นี่คือสำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ และยิ่งน่าตกใจว่าตลอดเวลาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จนมาถึงปัจจุบันเนี่ยตลาดหุ้นไทยเนี่ยเรียกได้ว่าอยู่ภายใต้การประคับประคองของ DELTA มาโดยตลอด ตลอด สาม ปีที่ผ่านมานะครับ Set Index เนี่ยให้ผลตอบแทนเนี่ยบวกอยู่ราวๆประมาณนะครับ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับเราอาจจะบอกว่าโอ้โหสามปีก็ไม่ได้ดูน่าเกลียดนี่ Set Index ให้ผลตอบแทนบวกถึง สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่พอไปเจาะถึงไส้ในแล้วเนี่ยมันเป็นเพราะ DELTA ช่วยครับ ถ้าไม่มี DELTA ช่วยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตั้งแต่ที่เราเกิดโควิดกันมาจนถึงปัจจุบันเนี่ย Set Index ถ้าไม่มี DELTA ช่วยเราจะบวกขึ้นมาเพียงแค่ราวๆประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น แปลว่า สาม ปีที่ผ่านมา DELTA ช่วยตลาดหุ้นไทยไว้กว่าเท่าตัว อะไรทำไม DELTA ถึงได้มีอิทธิพลใหญ่ขนาดนี้นะต่อตลาดหุ้นไทย วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับหุ้นตัวนี้ในสไตล์แบบนักวิเคราะห์เขามองกันนะครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยนะครับ เราก็ต้องย้อนเวลากลับไป สาม ปีที่ผ่านมานะครับ หุ้น DELTA จากเดิมที่เคยมีมูลค่าตลาดหรือ Market Cap เนี่ยนะครับขำๆเพียงแค่ประมาณ หกหมื่น ล้านบาทเนี่ยปัจจุบันนะครับ DELTA กลายเป็นหุ้นที่มีมูลค่าสูงที่สุดในตลาดหุ้นไทยด้วยมูลค่าที่สูงถึง หนึ่งจุดสี่ ล้านล้านบาท มากกว่าปตท.ด้วยซ้ำไปนะครับที่มีมูลค่าตลาดอยู่ที่ หนึ่ง ล้านล้านบาท ก่อนที่ราคาหุ้น DELTA จะพุ่งติดจรวดสู่ระดับ หนึ่งร้อยสิบเก้าจุดห้าศูนย์ บาท หรือระดับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า บาท ก่อนที่จะมีการแตกพาร์เมื่อตอนต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ย ราคาหุ้น DELTA อยู่ที่ประมาณ ห้า บาทเท่านั้นนะครับ แปลว่า สาม ปีที่ผ่านมา หุ้น DELTA ให้ผลตอบแทนนะครับ ปรับเพิ่มขึ้นกว่า ยี่สิบ เท่าตัว หรือ สองพันเปอร์เซ็นต์ ราคาหุ้นที่พุ่งทะยานไม่หยุดหย่อนทำให้ DELTA กลายเป็นหุ้นที่มีขนาด พี อี นะครับ สูงทะยานฟ้าติดเพดานก็คือสูงถึง แปดสิบห้า เท่า ไปถามใครต่อใคร เราก็มักจะพูดว่า DELTA เนี่ยมันเป็นหุ้นที่แพงเกินไปแล้ว แต่ไม่ว่าใครจะสบประมาทหรือดูหมิ่นดูเหยียดหยาม DELTA ว่าแพงขนาดไหนนะครับ แต่หุ้นไม่ว่าจะถูกถล่มขายมากี่ครั้ง แต่จนแล้วจนรอด DELTA ก็จะผงาดขึ้นมา แล้วก็ทำ new high วิ่งขึ้นไปได้ เส้นทางของ DELTA อะไรที่ทำให้มาเป็นแบบนี้ เราจะไปย้อนประวัติคร่าวๆ รวมไปถึง แล้วมันจะไปถึงที่ตรงไหน ความเสี่ยงในอนาคต จะมีโอกาสปรับลดลงหรือไม่ วันนี้เราจะมานั่งแกะกันนะครับ DELTA ต่างจากหุ้นชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์อื่นๆยังไง หลายคนคนรู้จักหุ้น DELTA กันอยู่บ้างแล้วว่าเป็นบริษัทที่เป็นผู้ผลิตชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์จดทะเบียนอยู่ในตลาดหลักทรัพย์เข้ามาจดทะเบียนนะครับมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด มีบริษัทแม่ก็ มาจากไต้หวัน ซึ่งในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยเราก็จะมีกลุ่มชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์อยู่มากมายหลายตัว แต่ว่า DELTA เนี่ยเป็นเพียงตัวเดียวนะครับที่มีราคาหุ้นปรับเพิ่มขึ้นในแต่ละปีเนี่ยฮะสูงมากที่สุดโดยเฉพาะในปีนี้นะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ย ปรับเพิ่มขึ้นถึง สามสิบห้าถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะส่วนหุ้นตัวอื่นนะครับมีทั้งบวกแล้วก็ลบคละเคล้ากันไป DELTA แตกต่างไปยังไงกับหุ้นในกลุ่มชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์หลักๆ อย่างที่เราเคยรู้จักกันไม่ว่าจะเป็น เค ซี อี หรือ ฮาน่า นะครับทั้งๆที่ก็อยู่ในกลุ่มชิ้นส่วนเหมือนกันนะครับมันแตกต่างกันยังไง ถ้าเราเจาะเข้าไปในรายละเอียดแล้วเนี่ย DELTA จะมีอยู่ สาม ธุรกิจหลักๆด้วยกัน อันแรกก็คือเป็น Power Electronic คิดออกมาเป็น เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของรายได้นะครับ ส่วนใหญ่แล้วจะเป็น Power Supply ก็คล้ายๆกับตัว Adapter ตัวชาร์จ พวก Power Bank ชาร์จ iPhone DELTA นี่ถือว่าเป็นเจ้าแรกๆที่นำเข้าเข้ามาเลยนะครับ ก่อนที่เราจะใช้ Power Bank กันอย่างแพร่หลาย นอกจากนั้นเนี่ยนะครับธุรกิจ Power Supply เนี่ยนะครับยังเป็นหนึ่งในธุรกิจหลักที่ถูกไปเชื่อมโยงแล้วก็นำไปใช้กับ Data Center แล้วก็ได้ขยายเข้าไปยังกลุ่มลูกค้าพวกยานยนต์ไฟฟ้า อีกธุรกิจหนึ่งก็คือพวก Infrastructure นะครับคิดเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้เป็นผลิตภัณฑ์ที่ใช้ในอุตสาหกรรมโทรคมนาคมพลังงานทดแทน แล้วก็เป็นพวกเครื่องชาร์จไว้ใช้สำหรับตัว อี วี Car อีกธุรกิจหนึ่งนะครับเป็นสัดส่วนรายได้น้อยนะครับ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของทั้งหมดก็คือ Automation เป็นผลิตภัณฑ์และก็ Solution ในระบบควบคุมอัตโนมัติ ส่วนบริษัทในอุตสาหกรรมเดียวกันอย่าง เค ซี อี ก็จะเป็นบริษัทที่มีความชำนาญในการผลิตแผง พี ซี บี แผงวงจรสีเขียวที่มีลักษณะของความซับซ้อนสูงนะครับ ก็คือมีชิปอยู่ด้านบนนะครับ ลูกค้าส่วนใหญ่ของ เค ซี อี จะมาจากอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้ากว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วน ฮาน่า นะครับจะมีการผลิตแผง พี ซี บี คล้ายๆกับ เค ซี อี แต่ว่าจะเป็นคนละ type กันก็คือจะเป็น พี ซี บี ที่รวมเข้ากับส่วนประกอบอื่นกลายเป็น ไอ ซี Packaging หรือเรียกว่า พี ซี บี เอ นะครับ โดยลูกค้าหลักก็อยู่ในกลุ่มยานยนต์แล้วก็กลุ่ม telecom นะครับ จะเห็นว่ากลุ่มลูกค้าของ Delta ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นพวก global player นะครับจำเป็นที่จะต้องใช้ Data Center แม้ว่าเศรษฐกิจจะชะลอตัวลง แต่ว่า Delta ก็จะได้รับผลกระทบค่อนข้างน้อยเมื่อเทียบกับผู้ผลิตชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์รายอื่นๆนะครับ แรงขับเคลื่อนที่ทำให้ Delta ปรับเพิ่มขึ้นอย่างก้าวกระโดดนะครับ เราก็ต้องยอมรับว่าณปัจจุบันเนี่ย มูลค่าตลาดของ Delta นะครับจะอยู่ที่ราวๆประมาณ หนึ่งจุดสาม ล้านล้านบาท ขึ้นสูงเป็นอันดับหนึ่งนะฮะ ปตท เอ โอ ที นะทุกคนเนี่ยถือว่าแพ้ Delta หมดนะครับ แต่ว่าเป็นที่น่าแปลกใจว่ามูลค่าตลาดแพงขนาดนี้ แต่ว่าสินทรัพย์ของ Delta เนี่ยกลับน้อยที่สุดนะครับเมื่อเทียบกับ สิบ อันดับหุ้นขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศ สินทรัพย์ของ Delta มีมูลค่ารวมกันทั้งหมดเพียงแค่ เก้าหมื่น ล้าน และอะไรที่ทำให้ Delta เนี่ยสามารถที่จะเป็นหุ้นที่มีมูลค่าตลาดสูงที่สุดขนาดนี้ได้ทั้งๆที่สินทรัพย์มันมีน้อยเหลือเกิน ปัจจัยหลักน่าจะเป็นเรื่องของประสิทธิภาพในการหารายได้แล้วก็กำไรสุทธินะครับ แม้ว่าสินทรัพย์ของ Delta จะมีอยู่เพียงแค่ เก้าหมื่น ล้าน แต่สามารถทำรายได้นะครับได้สูงกว่าสินทรัพย์ก็คือในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยรายได้ของ Delta นะครับสูงถึง หนึ่งจุดสอง แสนล้านบาท และในรายได้ หนึ่งจุดสอง แสนล้านบาทนั้น สามารถแปลงเป็นกำไรสุทธิได้ถึง หนึ่งจุดห้า หมื่นล้านบาท ถ้าเรามองเป็น อาร์ โอ เอ หรือ Return on Asset เนี่ย Delta สามารถทำได้ถึง สิบหกเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่าสูงที่สุดนะครับเมื่อเทียบกับหุ้นท็อป สิบ ของเมืองไทยทั้งหมด เราจะเห็นได้เลยว่าในตัวของรายได้แล้วก็กำไรสุทธิที่มีขนาดค่อนข้างใหญ่เมื่อเทียบกับสินทรัพย์ของ Delta เนี่ยมันเกิดขึ้นมาได้ก็เพราะว่า Delta เนี่ยมีอัตราการเติบโตของกำไรที่ร้อนแรงนะครับ Delta เนี่ยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เนี่ยสามารถทำกำไรสุทธิได้เพียงแค่ สามพัน ล้านบาท ผ่านไปจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เรื่อยมาจนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กำไรสุทธิของ Delta นะครับได้ขยายจาก สามพัน ล้านกลายเป็น หนึ่งจุดห้า หมื่นล้านบาทด้วยกันนะครับนี่คือการเติบโตที่ร้อนแรง อุตสาหกรรมที่เป็นตัวพลิกกำไรอย่างก้าวกระโดดให้กับ Delta ก็คือ power supply สำหรับ Data Center ซึ่งมีความต้องการสูงขึ้นมาอย่างมากมายในช่วง สาม ปีที่ผ่านมา โดยเฉพาะในช่วงการระบาดของตัวโควิด สิบเก้า ทำให้ธุรกิจเนี่ยพึ่งพาระบบออนไลน์มากขึ้น แล้วก็ทำให้การลงทุนเรื่องเซิร์ฟเวอร์และ Data Center เนี่ยต้องเพิ่มขึ้นเป็นเงาตามตัวเช่นเดียวกัน นอกจากนั้นก็ยังมีเรื่องของกระแสของธุรกิจยานยนต์ไฟฟ้ารวมไปถึงตัวอุตสาหกรรม เอ ไอ นะที่มีการขยายตัวขึ้นมาอย่างร้อนแรงนะครับก็ทำให้มีความต้องการใช้ผลิตภัณฑ์ของ Delta เนี่ยต่อเนื่องนะครับนอกจากปัจจัยบวกจากเรื่องของ Data Center ยานยนต์ไฟฟ้า อุตสาหกรรม เอ ไอ ผลประกอบการในไตรมาสล่าสุดคือไตรมาสสองนะครับของปี สองพัน พันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยผลประกอบการของ Delta ยังสามารถทำกำไรสุทธิได้ดีอย่างต่อเนื่องคือ สี่จุดเจ็ด พันล้านบาทสูงกว่าที่นักวิเคราะห์ทุกสำนักคาดการณ์โดยเฉลี่ยรวมกันไว้ถึง ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ปัจจุบันนะครับหุ้น Delta ในไทยมีความแพงมากกว่า Delta บริษัทแม่ในไต้หวันแล้วนะครับ ทั้งทั้งที่ Delta เนี่ยประเทศไทยมีสัดส่วนรายได้คิดเป็นเพียงแค่ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของบริษัทแม่ โดยบริษัทแม่ Delta ไต้หวันเนี่ยมีรายได้นะครับจากช่วง หก เดือนแรกเนี่ยอยู่ที่ราวๆประมาณ สองจุดหนึ่งสอง แสนล้านบาทนะครับแต่ Delta ในไทยนะครับทำรายได้อยู่ที่ราวๆประมาณ หกจุดแปดห้า หมื่นล้านบาทเท่านั้น และที่สำคัญอย่าลืมว่า Delta แม่ที่ไต้หวันถือหุ้นใน Delta ประเทศไทยเนี่ยอยู่ราวๆประมาณสัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเท่ากับว่าสัดส่วนของรายได้เนี่ยมันก็ต้องถูกหั่นลงไปอีก สัดส่วนของรายได้ถูกหั่นขนาดนี้นะครับแต่ว่ามูลค่าการตลาดของ Delta ประเทศไทยกลับสูงกว่าบริษัทแม่อย่างมากมายเหลือเกินนะครับ เราจะพบว่าอย่างที่ได้กล่าวไปในตอนต้นนะครับว่าตลาดหุ้นไทยทุกวันนี้เนี่ยเหมือนต้องพึ่งพา Delta ถ้าเราตัด Delta ออกไปแล้วนะครับตลาดหุ้นไทยนะครับให้ผลตอบแทนอย่างย่ำแย่มากๆอะไรที่ทำให้ Delta กลายเป็นหุ้นที่สามารถนะมีอิทธิพลหลักต่อตลาดได้ขนาดนี้อย่างแรกนะครับในทางคำนวณก็ต้องมาจากการที่มูลค่าตลาดของ Delta เนี่ยมันสูงขึ้นเหตุผลที่ทำให้มูลค่าตลาดสูงขึ้นก็จะมีเหตุผลอยู่สองหลักใหญ่ๆด้วยกันอย่างแรกก็คือประสิทธิภาพในการทำกำไรของ Delta ก็ต้องยอมรับถึงอัตราการเติบโตของกำไรสุทธิของ Delta นี้ร้อนแรงจริงๆซึ่งก็เป็นสอดคล้องไปกับอุตสาหกรรมนะครับของความต้องการใช้ตัว power supply แล้วก็ data center อย่างที่ได้พูดไปก่อนหน้านะครับแต่อีกเหตุผลใหญ่อีกเหตุผลหนึ่งเลยก็คือการที่มูลค่าการตลาดสูงขึ้นเนี่ยนั่นก็เป็นเพราะว่าปริมาณหุ้นของ Delta ที่มีการซื้อขายในตลาดเนี่ยมันมีไม่เพียงพอต่อความต้องการของบรรดานักลงทุนที่อยากจะเข้ามาลงทุนใน Delta นั่นเองเราจะเรียกปริมาณหุ้นที่ให้นักลงทุนรายย่อยเนี่ยได้สามารถเข้าซื้อเข้าขายได้เราจะเรียกว่า free float ปัจจุบันเนี่ยนะครับ Delta มีเปอร์เซ็นต์ free float อยู่เพียงแค่ ยี่สิบสองจุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ ถือว่าน้อยที่สุดเมื่อเทียบกับบรรดาหุ้นขนาดใหญ่ ห้าสิบ ตัวแรกหรือหุ้นใน เซ็ต ห้าสิบ น้อยที่สุดแล้วนะครับแต่นอกจาก free float จะน้อยถึง ยี่สิบสองจุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วบางคนก็บอกว่าโอ้ ยี่สิบสองจุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็เยอะมากเพียงพอแล้วเกินกว่าที่จะปัสสาวะท่วมทะเลได้อย่างไรก็ตาม ยี่สิบสองจุดสามห้า ตรงนี้เนี่ยถ้าเราเข้าไปเจาะในรายละเอียดเนี่ย มันไม่ได้เยอะอย่างที่เห็นครับเพราะว่าไปดูกันที่ top สิบ อันดับของผู้ถือหุ้นของ Delta เนี่ยมันก็กินนะครับเปอร์เซ็นต์นะฮะไปแล้วกว่า เก้าสิบห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของหุ้นทั้งหมดเท่ากับว่าเกินกว่า top สิบ อันดับแรกของ Delta เนี่ยนะครับเราให้นักลงทุนรายย่อยเป็นซื้อๆขายๆเนี่ยมีอยู่เพียงแค่ สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นทำไมมันขัดแย้งกับภาพ free float เยอะขนาดนี้ปรากฏว่านะครับเกณฑ์ของตลาดหุ้นไทยเนี่ยมองว่า จะนับให้เป็น free float เนี่ยก็ต่อเมื่อถือหุ้นน้อยกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราไปดูรายละเอียดใน สิบ อันดับผู้ถือหุ้นแรก เราจะพบว่า สี่ อันดับแรกเนี่ยคือถือเกินกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่าผู้ที่ถือหุ้นตั้งแต่อันดับที่ ห้า เรื่อยลงไปเรื่อยๆเนี่ยจะถูกนับเป็น free float แต่เราก็ต้องยอมรับอีกนิดนึงว่าคนที่ถือหุ้นตั้งแต่ ห้า อันดับที่ ห้า เรื่อยลงไปเรื่อยๆเนี่ยแม้ว่าจะถูกนับเป็น free float แต่กลุ่มนี้เนี่ยยากมากที่เขาจะคายหุ้นของตัวเองออกมา เมื่อไม่ได้คายหุ้นตัวเองออกมา ปริมาณหุ้นที่หมุนเวียนอยู่ในตลาดมันจึงน้อยมากๆนะครับ มีอยู่เพียงแค่ สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของทั้งหมด ฉะนั้นเราไม่สามารถบอกได้ครับว่าหุ้นตัวนี้มีปริมาณหุ้นเยอะมากน้อยเพียงไหนให้นักลงทุนได้ทำการซื้อขายโดยไปดูแค่ free float อย่างเดียวเนี่ย มันไม่ใช่นะครับ free float มีเยอะอยู่ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้หมายความว่ามีหุ้นให้หมุนเวียนในท้องตลาดอยู่ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราต้องไปดูด้วยว่าเกินจาก top สิบ อันดับนะผู้ถือหุ้นแรกเนี่ยมันมีอยู่เพียงแค่ สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น และใน top สิบ ตรงนี้เขาไม่มีทางได้เอามาซื้อซื้อขายขายหุ้นอยู่แล้ว เขาต้องเป็นการลงทุนในบริษัทระยะยาวค่อนข้างแน่นอนนะครับ เท่ากับว่าปริมาณหุ้นที่มีอยู่น้อย แต่ประสิทธิภาพในการทำไรของบริษัทมีอยู่สูง ความต้องการหุ้นมีมาก นี่จึงเป็นเหตุผลหลักนะครับ นอกจากนั้นแรงบีบอีกแรงหนึ่งที่ทำให้มีความต้องการซื้อในหุ้น DELTA เยอะมาจากอะไร ก็มาจากการที่เมื่อมีความต้องการซื้อหุ้น DELTA เข้าไปแล้วนะครับ หุ้น DELTA มีการปรับเพิ่มขึ้น มูลค่าตลาดของ DELTA สูงขึ้น ทำให้ DELTA เนี่ยได้เข้าไป คำนวณอยู่ใน เซ็ต ห้าสิบ Index เมื่อได้เข้าไปคำนวณอยู่ใน เซ็ต ห้าสิบ Index บรรดากองทุนต่างๆนะครับที่มีการลงทุนนะครับไม่ว่าจะเป็น Passive Fund หรือ Active Fund ที่มีดัชนีอ้างอิงก็คือ เซ็ต ห้าสิบ เนี่ยก็ต้องพาเลทการแห่กันเข้ามาซื้อหุ้น DELTA ด้วยนะครับเพราะว่าถ้าไม่ซื้อหุ้น DELTA ไว้ผลตอบแทนของกองทุนที่ตัวเองถืออยู่เนี่ยก็อาจจะแพ้ Set Index หรือแพ้ เซ็ต ห้าสิบ ได้เหมือนอย่างที่ผมได้ยกตัวอย่างไปในก่อนหน้านี้ว่านะถ้าไม่มี DELTA นะครับป่านนี้ Set Index คือม่องเท่งไปแล้วนะครับนะต้องติดลบไป สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์แต่ทุกวันนี้พอมี DELTA เลยทำให้เราติดลบเพียงแค่ลบแปดลบเก้าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นคำถามของเราสำคัญเลยนะครับหุ้น DELTA มันจะไปถึงจุดไหนและเราควรจะต้องลงทุนในหุ้น DELTA หรือไม่เดิมทีนะครับ DELTA เนี่ยเคยมีราคานะครับต่อหุ้นอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทขึ้นไปแตะ หนึ่งพัน บาทครั้งแรกเมื่อช่วงปลายเดือนมีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก่อนที่จะมีการปรับราคาพาลงมาจาก หนึ่ง บาทเหลือ ศูนย์จุดหนึ่ง บาทเพื่อเป็นการเพิ่มสภาพคล่องตั้งแต่เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก การปรับ ลดแตกพาลงมาเนี่ยนะครับแล้วกลายเป็นการเพิ่มสภาพคล่องเนี่ยตามสถิติในตลาดหุ้นไทยแล้วราคาหุ้นมักจะต้องมีการตอบสนองในทางที่ดีมากขึ้นแรงกระตุ้นที่ทำให้ DELTA ยังคงที่จะนะครับมีแรงให้เก็งกำไรต่อเนื่องไปแบบนี้ผลประกอบการในไตรมาสสองปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็ยังแข็งแกร่ง ราคาหุ้นมันจะไม่มีทางลงได้เลยหรือจะเป็นอย่างนี้ต่อไปได้นานขนาดไหนผมมองว่าราคาหุ้นของ DELTA ตอนนี้มีจุดเสี่ยงอยู่เรื่องนึงหนึ่งในนั้นก็คือเรื่องของความเสี่ยงในการติด cash balance ด้วยกันปัจจุบันเนี่ยเกณฑ์ใน cash balance นะครับจะมีอยู่ สองข้อใหญ่ๆด้วยกันก็คือเปอร์เซ็นต์ turnover ที่ต้องมากกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับมูลค่าการซื้อขายเฉลี่ยต่อวันในรอบสัปดาห์เนี่ยมากกว่า หนึ่งร้อย ล้านบาทด้วยกัน เมื่อเราติดเกณฑ์ turnover เสร็จปุ๊บก็จะเป็นหน้าที่ของตลาดหลักทรัพย์ในการที่จะพิจารณาว่าหลักทรัพย์ใดหรือหุ้นตัวใดเนี่ยจะต้องติด cash balance ความเสี่ยงก็อยู่ตรงที่ Delta เนี่ยตั้งแต่ปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เรื่อยมาจนถึงปัจจุบันเนี่ย Delta เนี่ยมีการติด cash balance ไปแล้วกว่า สาม ครั้งด้วยกัน และในอนาคตถ้า Delta จะติด cash balance อีก มันจะเป็นความเสี่ยงที่จะทำให้ Delta เนี่ยมีโอกาสหลุดออกจากการคำนวณใน เซ็ต ห้าสิบ ได้ เนื่องจากว่าหนึ่งในเงื่อนไขสำคัญนะครับในการที่จะอยู่คำนวณใน เซ็ต ห้าสิบ ได้เนี่ยนะครับต้องมีมูลค่าการซื้อขายเนี่ยนะครับ มากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่านะครับซื้อขายเฉลี่ยของหุ้นทุกๆตัวในตลาดในเดือนเดียวกันเนี่ยเป็นเวลาไม่ต่ำกว่า เก้า จากใน สิบสอง เดือน หมายความว่าถ้าในช่วงเวลาที่ Delta เนี่ยติด Cash Balance เนี่ยมูลค่าการซื้อขายของ Delta ก็จะลดลงไปครับ และเนี่ยติดมาแล้วนะครับ สาม ครั้งด้วยกัน ถ้าติด Cash Balance อีกครั้งหนึ่งก็จะทำให้ Delta เนี่ยนะฮะจะต้องมีเดือนที่มีมูลค่าการซื้อขายน้อยเนี่ยเพิ่มขึ้นนะกลายเป็นเดือนที่สี่นะมันก็จะหลุด เกณฑ์ในการเข้าคำนวณ เซ็ต ห้าสิบ ทันที ปัญหาอยู่ตรงที่ว่าถ้าหลุดออกจาก เซ็ต ห้าสิบ เมื่อไหร่ บรรดากองทุนต่างๆเหล่านี้ ซึ่งก่อนหน้านี้ต้องแห่กันเข้ามามี Delta ไว้อยู่ในพอร์ต ก็จะกลายเป็นตรงกันข้ามกันก็คือต้องคาย Delta ออกมา จุดตรงนี้นี่เองนะครับที่อาจจะทำให้ Delta มีโอกาสที่จะปรับลดลงได้ในอนาคตนะครับ โดยสรุปแล้วถ้า Delta นะครับต้องหลุดออกจาก เซ็ต ห้าสิบ ก็มีความเสี่ยงที่ต้องถูกถล่มขายจากบรรดากองทุนที่มีการถือหุ้น Delta เอาไว้ รวมไปถึงนักลงทุนรายย่อยต่างๆ ซึ่งมีการเก็งกำไร Delta อย่างก่อนหน้านี้อาจจะมีความกลัวว่าราคาหุ้นจะมีการปรับลดลงก็อาจจะช่วยกันขาย แต่ผมก็ยังคงมองว่าด้วยความที่ Top สิบ นะครับ Shareholder นะครับถือครองหุ้นอยู่กว่า เก้าสิบห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ และกลุ่มนี้เขาไม่ขายหุ้นอยู่แล้ว ก็จะทำให้พื้นที่การลงของ Delta เนี่ยมีจำกัด เมื่อลงมาได้สักระดับหนึ่งอาจจะลงจากยอดหรือเราจะเรียกว่าดอดาวสัก สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยด้วยประสิทธิภาพในการทำกำไรของ Delta ที่ยังเติบโตอย่างดุเดือด อัตราการทำกำไรได้ดีมาก อุตสาหกรรมยานยนต์ยังคงมีการเติบโต ความต้องการใช้ Data Center ความต้องการเรื่องของ Power Supply ยังมีอยู่สูง ก็จะเป็นตัวที่ประคองทำให้ราคาหุ้นของ Delta มีโอกาสที่จะกลับมาปรับเพิ่มขึ้นได้อีกนะครับ แล้วในอนาคตแม้ว่าจะหลุดถูกถอดออกไปจากใน เซ็ต ห้าสิบ แต่ว่าในอนาคตข้างหน้าก็จะมีโอกาสถูกเข้าคำนวณใน เซ็ต ห้าสิบ อยู่ดี เพราะด้วยราคาหุ้นเนี่ยที่แม้ว่าจะถูกขายแล้วก็ปรับลดลงมา แต่ขนาดของ Market Cap ก็ไม่น่าจะหลุดไปกว่า สิบ อันดับแรกในตลาดหุ้นไทยอยู่ดี สุดท้ายแล้วก็จะมีโอกาสถูกกลับเข้ามาคำนวณใน เซ็ต ห้าสิบ แรงซื้อจากกองทุนก็จะมีกลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่ง ดังนั้นนะครับหุ้น Delta ยังคงเป็นหุ้นที่น่าสนใจเพียงแต่ว่าเราก็ต้องระมัดระวังด้วยความเสี่ยงอยู่ตรงที่ว่า หนึ่ง ราคาหุ้นเนี่ยมันมีราคาที่ค่อนข้างแพง ขนาด Market Cap มีขนาดที่ใหญ่มากเมื่อเทียบกับสินทรัพย์ แล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับแม้ว่าจะเป็นจุดแข็งก็เป็นจุดเสี่ยงด้วยเช่นเดียวกัน นั่นก็คือ Top สิบ นะฮะสิบ คนแรกสิบอันดับแรกของ shareholder ของ DELTA เนี่ยถือครองหุ้นกันอยู่ถึง เก้าสิบห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าเขาไม่ขายหุ้นก็ดีไป แต่ถ้าเขาขายเมื่อไหร่อันนั้นจะเป็นความเสี่ยงของรายย่อยที่เข้าไปเล่นนะครับ เพราะว่าก้อนของหุ้นเนี่ยนะฮะมันเปรียบเทียบกับก้อนอุกกาบาตขนาดใหญ่นะถ้าเขาคายออกมาเมื่อไหร่ก็จะถล่มราคาหุ้นได้เมื่อนั้นนะครับ ก็ต้องเป็นสิ่งที่นักลงทุนรายย่อยต้องพึงระวังไว้ด้วยในการลงทุนในหุ้น DELTA นะครับ